คณะทีมงานเขานะครับกำลังเก็บปลานะครับ ทีมงาน มาจับพิกัดฝายนะครับ สร้างฝายนะครับ มาตรวจสอบสถานที่ดักหากินนะครับบ่มีหยังกินบ่ได้ติดไม้ติดมือจากบ้านมาเลยนะครับพี่น้อง มาหาข้างหน้าล้วนๆนะครับฝีมือล้วนๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับปะกันอีกแล้วนะครับในจ่องวิถีคนดอยนะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับมาดูการจับพิกัดฝายนะครับในป่าดงดิบนะครับ
กำลังมาเรากระทะครับ
ก็จะ พาเพื่อนๆมาพอนะครับ ว่าเขาจะทำงานกันลำบากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับไปพี่น้อง
ลุย
ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง สวยงามมากนะครับ ไม้ใหญ่นะครับ ในป่าดงดิบนะครับ นะครับ ดู บริเวณป่านะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ พี่น้อง ครับเพื่อนๆ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เราต้องควรอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อที่จะ มีป่านะครับที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีน้ำนะครับ โอเคเยี่ยมนะครับ ไม้ใหญ่ ไป ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่พี่น้อง ถึงแล้วนะครับ ไม้ใหญ่มากเลย สุดยอด
สั่งล้างแหละ
ครับตรงถึงที่ที่พักนะครับ
ล้างเปี้ยนี่ ปล่อยมันลง
แห่งสำรวจต้นน้ำนะครับ
ทำอยากลงอ่ะ
ก็ทีมงาน
ห้ามมาได้เหรอ
พันเฮานะครับ มาช่วยกันสำรวจ พื้นที่ทำฝายนะครับ ก็คณะผู้นำแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูฟ้านะครับ มารวมกันนะครับ
ไปครับพี่น้องไปหาที่พักกันนะครับ ไปหาที่พักที่อยู่อาศัยกัน แล้วก็ไปหาคบหากินกันต่อนะครับพี่น้องไป
ครับพี่น้อง หาปลานะครับ มาปลานะครับ หาปลานะครับ หลายขนาดพี่น้อง แหน่งตะไคร่หลายขนาดเลยครับพี่น้อง ว้าวนะครับ พี่น้อง ปลาสุดยอดเลย ยอดสุดยอดนะครับ พี่น้อง โอ้ หากินครับมันๆครับพี่น้อง ทีมงานเรายังหมดตื่นไปแล้วนะครับ
เยอะเนี่ย
ครับอันนี้ทีมงานคุณภาพนะครับ หาปลานะครับ แป๊บเดียวนะครับบ่ถึงสามนาทีนะครับ ได้ขนาดนี้เลย
เยี่ยม
หมานหมานพี่น้อง
ทีมงานคุณภาพที่เราอีกต่างหาก
โอ้นะครับ พี่น้องทีมงานเขานะครับ ตอนนี้ได้ปลานะครับ ปลาห้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับปลาห้วยแสวนะครับ
ปลาห้วยแสวนี่ปลา
ก็เขามาทำการจับพิกัดฝายนะครับ พี่น้อง มีแต่ปลานะครับปลากินนะครับ
ได้ได้ได้เต็มที่เลยเพื่อน
สุดยอดสุดยอดกินสดๆเลยครับพี่น้อง
ให้เราเลาะอีกอ่ะ
ได้งามขนาดพี่น้องโอ้โห ปลาปิ้ง
อืมจริง
อยู่บ้านไม่ได้กินหยังจะนี่นะครับพี่น้อง
นี่คือว่ามันยิ่งกว่ายาดังสรรพคุณดีอีบีท็อปยอดวิตามินบอมสิ้นออยแมนเด้อ เออ มาคาด้วยนี่คา
ครับพี่น้อง
คาแซว เออคานอกเซลเนาะ
อาหารอยู่ป่าอยู่เขานะครับ พี่น้องโอ้โหได้กินนะครับ
เออคานอกแซว
สุดยอดนะครับ
คาปรุง คาปรุงแซว
ปลานะครับ
ข้านกไปเซล
ลองลองจิ้มบนเพื่อนเนาะ
เออเจมเลย
อือหือ
เล่าถอกว่าน้ำเบื่อนะ
ล้ำล้ำ เหมาะขนาดพี่น้อง เนื้อหวานนะครับ
อูเสร็จแล้วเบื่อมากิน
ปลาพุงนะครับพี่น้องบ้านเฮาว่านะครับ
ของธรรมชาติของธรรมชาติ
ของธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเนี่ย
อยู่บ้านบ่มีโอกาสได้กินนะครับพี่น้อง
เออนี่น้ำน้ำทีมด้วย
ส่วนนี้นะครับ ก็ทีมงานเฮานะครับ ก็ทำกับข้าวกับปลาอยู่นะครับ พี่น้อง
ลงดูนะแบนเนาะ พวกที่เลี้ยงนี่มัน
สูตรอย่างนี้หัวหน้านี่
ครัวเครื่องในไก่
เครื่องในไก่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยอดเลย
สุดยอดเลยเป็นงานคุณภาพนะครับ หากินกันหมานกันนะนัก บรรยากาศ กินข้าวนะครับ พี่น้อง
กินกินซาตอนนี้กินซาว่าไปจาเลย
อืม อันนี้ซาปลานะครับพี่น้อง
บรรยากาศตอนแรกครับ
ซาปลานะครับ
ตอนนี้เกือบทุ่มนะครับนี่บอก
ทีมงานเขาเดินทางอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ พี่น้อง
เออภาษาบรรยายตอนนี้เป็น
มานั่งกินข้าวกันนะครับ ท่านก็
กินตอนกินซานี่
สุดยอดสุดยอดนะครับ มีน้ำสัพพญาด้วยกันวันหน้าไหวใจน้ำสัพพญาเพื่อนกัน น้ำสัพพญานะครับพี่น้อง
อ้าวบวชอ่ะบวชอ่ะบวชอ่ะ น่ะ
โอ้ทีมงานนะครับ
เราปวดกัน
พี่น้อง
มาเออเพ่เลยต้องเพ่เลยบวชอ่ะ
โอเคนะครับ
ไปไหนละ
อ๋อเป็นปางพักนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเก็บเต้นนะครับ เพื่อที่จะ ย้ายสถานที่นะครับ ไปจับพิกัดในการทำฝายนะครับ พี่น้อง เนี่ยหัวหน้าทีมกำลังโม่อยู่นะครับ นะครับนี่ปลานะครับปลาเขาหาได้วันนี้นะครับ พี่น้องโอ้โหกับข้าวนะครับ
โอ้ยเขาไปแล้วฝากด้วย
ยอดนะครับ
นี่แกชี้
โอ้อันนี้ทีมงานเขานะครับหัวหน้าบนนะครับ หาปลานะครับ
หน้าครับ
เก่งมากๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ
หน้าป๋า
โอ
ไม่รู้ว่าน้อยแต่ยังนักเลยป้าจาก
้
เมืองนะพอ
พี่น้องว่าพอเลยนะครับ
พอกันบอกว่าป้าดู วัง
หากินไปบ้านๆเขานะครับ พี่น้อง บ่มีที่ไหนแฮมแล้วนี่
บ้านเขาถ้าใส่ถุงนี่ป้าดูเขาใส่ทั้งวันเนาะ
หากินง่ายๆนะครับ พี่น้อง
ที่บ้านนะ นอกลักลกลงวัน้หนึ่งวัน
โอ ครับ
จัดหนู
นี่นี่มันดัดเขา
คณะทีมงานเขานะครับกำลังเก็บปลานะครับ
จัดหนู
ทีมงาน มาจับพิกัดฝายนะครับสร้างฝายนะครับมาตรวจสอบสถานที่ดักหากินนะครับบ่มีหยังกินบ่ได้ติดไม้ติดมือจากบ้านมาเลยนะครับพี่น้อง มาหาข้างหน้าล้วนๆนะครับฝีมือล้วนๆนะครับ ในการหาปลานะครับ
บอกว่าบอกว่าบอกคุณเสือกคุณจัด
นี่หัวหน้าทีมเขานะครับ
มีแม่นมันเลยฮันเออนี่
รอดไอ้รอดมามา
กลายร้อนเรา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 
แม่งนี่บอกกล้าเชียงตำรวจแหละ
หลามเข้ากระบอกนะครับกระบอกไม้ไผ่นะครับพี่น้อง ข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่
จ้างนะ
อยู่ในป่านะครับพี่น้อง
เขาทำอะไรเบ้าเลยบอก
มีปิ้งปลาพร้อมนะครับพี่น้อง ปิ้งปลาแม่น้ำห้วยแสวนะครับพี่น้อง ยอดนะครับ เดี๋ยวเป็นอาหารเจ้านะครับพี่น้องมื้อนี้ ข้าวหลามนะครับข้าวหลามนะครับ
เขาจะเอาเขาจะไปร้าน
เขา ทำเรียบร้อยนะครับข้าวหลามนะครับ ออกเป็นข้าวนะครับ ข้าวที่เขาหลามด้วยไม้ไผ่นะครับพี่น้อง โอ้ไม้เหี้ยนะครับเป็นไม้ไผ่เหี้ยนะครับที่ว่าเอามาทำหลามข้าวนะครับโดยใช้ใบตองนะครับพี่น้องเป็นวิถีของพี่น้องชาวบนดอยพื้นที่สูงนะครับ กินกับปลานะครับปิ้งปลาห่อๆนะครับพี่น้อง โอเคครับไป มาครับพี่น้อง ข้าวเจ้านะครับ หัวหน้ามีแกงยังพองเนี่ยหัวหน้า มีแกงยังพองนี่
มีหลามกบแล้วก็หลามป่า
น้ำปลา
ครับหลามป่าแกงกบแกงกบ
โอ้อาหารชั้นเลิศนะครับของพี่น้องนะครับทีมงานเฮานะครับ
หลามเขาจะเยอะ
โอ้ สุดแสนจะแซ่บอร่อยนะครับพี่น้อง อาหารเมนูเด็ดๆนะครับ
เดี๋ยวจะมาอยู่
สูตรสูตรปอปิงโก้นี่เนาะ
แล้วล่ะ
ครับอาหาร มื้อเช้านะครับเดี๋ยวเดิมเตรียมเดินทางนะครับพี่น้อง นะครับก็ตอนทีมงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยห้ามล่าสัตว์ป่าภูฟ้านะครับรวมกันสำรวจนะครับพี่น้อง จะมาด้วยกันสิบเอ็ดชีวิตนะครับ เราบุกป่าบุกเขาไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ดูทิวทัศน์นะครับ บรรยากาศลำห้วยนะครับ ที่เขาจะสร้างฝายนะครับ พี่น้อง ก็เป็นหน้าผาสูงชันนะครับ ก็เขาจะไปเลือกเส้นทางที่ง่ายๆนะครับ ไปพี่น้อง ตามผมมาดูเลยนะครับ พี่น้อง
ถ่าย
ถ่ายถ่ายน้ำถ่ายน้ำขึ้นหรอก
นะครับ ทีมงานเขานะครับลงพื้นที่ครับ
อยากยาวเลยหลักเลย
หลักตลับเมตรนะครับ เพื่อ จับลำนะครับลำน้ำนะครับ ก็มีทีมงานปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ เจ้าที่ หน่วยห้ามล่าสัตว์ป่าภูฟ้านะครับ ช่วยกันนะครับ
เอาเอาไปพูดแต่ฟังใจมาเลย
โอ้ยปุ้นตะพังเลยตะพังไงมาเลยตรง
นะครับ อันนี้คือพิกัดที่เขาจะสร้างฝายนะครับพี่น้อง ก็ทีมงานหัวหน้าเพิ่นนะครับ
ฮะ
หัวหน้าเพิ่นก็
หมอขนาดเราไปเลยนะ
จัดเก็บอยู่นะครับ
ตรงหนุ่มไป
หัวหน้าชุดนะครับ
นี่เพเลยเลยขอบคุณนี่
อ่า
ขายกะ
ถ่ายอยู่นี่เลยถ่ายขา
ทีมงานเขานะครับ
นี่ได้มัน
ปกครองนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ
สิบเมตร
พอต้องพ้นกะ
ก็เป็นลักษณะหน้าฝายนะครับที่เขาจะต้องทำนะครับ
พอแล้วปุ้นสิบเมตรปุ้น
พี่น้อง
สิบ
ตัวนี้ตัวนี้ พิกัดพิกัดตัวนี้ตัวนี้
สิบเลยจะหันไปแถมประมาณ
อ่าอันนี้พิกัด ตัวที่สองนะครับพี่น้อง
สาม
สิบห้า
สิบห้าเมตรเนาะ
ขอเอาเยอะเนาะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศทีมงานเขานะครับก็ตอนนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตอนนั้นจับเหลืองจับ
กรรมการหมู่บ้านนะครับ รวมไปถึงเจ้าที่หน่วยห้ามล่านะครับสัตว์ป่าภูฟ้านะครับรวมกันนะครับ
เบิดก็ไปจับที่ไปนอน กัน
เพื่อสำรวจนะครับแหล่งที่จะสร้างฝายนะครับห้วยแสวนะครับ พี่น้อง ดูบรรยากาศนะครับ
บอกว่านี่เจ็ดร้อยไฟ
โอเคนะครับ เอาไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย ก็อันนี้ทีมงานนะครับ ทีมงานพี่น้องเขานะครับ มาสำรวจฝายนะครับ รอท้าก่อน
เราลาเลย
โอ้โหอันนี้คือจุดที่จะสร้างฝายนะครับ พี่น้อง โอเควันนี้ก็ขอสำเร็จเรียบร้อยนะครับ พี่น้องโชคดีลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดินทางกลับบ้านได้เลยครับพี่น้อง ทีมงานเขาครับเจ้าหน้าที่นะครับ